สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับมาพบกับผมอีกสักหนึ่งคลิปครับแน่นอนครับวันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับผมมาพร้อมกับแบรนด์ JIAPU อีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับจากภาพปกทุกท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าผมได้จัดพัดลมมาใหม่จากแบรนด์นี้อีกแล้วนะครับงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะว่าพัดลมจากแบรนด์ JIAPU นี่นะฮะจะต่างกับแบรนด์อื่นๆอย่างไรบ้างครับเอาละครับแล้วผมก็แกะออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือรูปทรงและหน้าตาของพัดลมแบรนด์ JIAPU ตัวนี้ครับก่อนอื่นนั้นบอกเลยนะฮะสิ่งที่แถมมาจากในกล่องนั้นนะผมว้าวมากๆผมว้าวตรงไหนครับตรงนี้เลยอะแดปเตอร์ครับผมแกะให้ดูนะฮะทุกคน อ่ามาพูดถึงเรื่องอันนี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นตัวตะขอเอาไว้คล้องแขวนนะครับก็จะมีอยู่ในแบรนด์รูปลักษณ์ประมาณนี้อยู่แล้วทุกแบรนด์นะฮะแล้วพูดจริงๆนะส่วนใหญ่ชอบหายด้วยเอาตรงไม่ค่อยได้ใช้บางทีหายเฉยนะครับ <laughs> นี่นะฮะที่ผมว้าวนะครับตรงนี้อะแดปเตอร์ชาร์จของเขานะครับแถมมาเป็น ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สอง แอมป์ครับอันนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับแบรนด์ Calidi ที่ผมเพิ่ง Review ไปนะแถมมาแค่ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับผมมองว่ามันไม่เพียงพอในการต่ออะแดปเตอร์ใช้งานหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่นะฮะในยุคนี้นะผมมองว่าขั้นต่ำมันต้องเป็น สอง แอมป์นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่หรือการต่อเป็นอะแดปเตอร์ใช้งานนะครับมันถึงจะโอเคในส่วนนี้นะยังไงแล้วจากอะแดปเตอร์รูปทรงประมาณนี้และน้ำหนักประมาณนี้นะครับยังไงก็มีค่า loss นะครับมันจะสูญเสียมาเป็นความร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะใช้งานได้จริงๆเนี่ยผมมองว่าเต็มที่นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระแสที่เขาระบุไว้นะในส่วนนี้ผมคาดหวังไว้ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์เต็มๆนะฮะเพราะบอกมา สอง แอมป์เนี่ย หนึ่งจุดห้า แอมป์เต็มๆผมก็ยังรับได้นะแต่ถ้าให้มา หนึ่งจุดสาม แอมป์แล้วถ้าเราเอามาใช้งานหักค่า loss ค่าอะไรออกไปเนี่ยผมมองว่ามันบางทีอาจจะประมาณแค่ หนึ่ง แอมป์ด้วยซ้ำนะครับและตัวนี้นะที่ผมได้มานะครับเป็นชุดเซ็ตพร้อมแบตเตอรี่สองก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่ สิบห้า เซลล์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับก็ทั้งสองก้อนเลยที่จัดมานะครับตัวนี้ก็สำหรับเอาไว้ใช้ในการทำงานนอกบ้านนะครับหรือไปแคมปิ้งหรือว่าไป outdoor นอกบ้านนี่นะยาวๆสองก้อนนี้จุกๆได้ทั้งวันเลยครับและนี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานของเขานะที่ทาง JIAPU แถมมาให้นะครับแน่นอนผมว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะผมก็ไม่อ่านนะฮะและตัวนี้ก็เป็นรูปทรงของพัดลมของเขาทั้งหมดนะครับแน่นอนครับแบรนด์แบบนี้นะเขาทำ โอ อี เอ็ม ให้หลายแบรนด์เหลือเกินนะครับก็มีทั้งที่เราเคยรู้จักและไม่รู้จักนะครับแล้วก็มีทั้งที่ผมได้เคย Review ไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีนะฮะสำหรับตัวนี้นะพลาสติกภายนอกนี่ผมบอกเลยนะครับตัวนี้เป็น อี พี ผสม เอ บี เอส นะครับยังไม่ใช่ พี เอ ซิก กับ จี เอฟ สามสิบ นะดีไซน์ก็แน่นอนครับเป็นดีไซน์ที่คุ้นเคยไม่ได้มีอะไร พิสดารเป็นพิเศษนะครับ ช่องลมของเขาเนี่ยมันจะมีลูกเล่นประมาณนี้นะครับ ด้านในนี่จะเป็นเหมือนพวกดาวนะ ส่วนด้านนอกนี่ก็จะเป็นตะแกรงประมาณนี้นะ แต่ผมมองว่ายังไงเวลาการใช้งานที่ความเร็วสูงสุดเนี่ย มันก็ยังมีเสียงของลมที่ต้องพัดผ่านตะแกรงมาพอสมควรอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรูปทรงแบบนี้นะฮะ อ่าเรามาดูที่ด้านหลังนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่คุ้นเคยนะ ส่วนมอเตอร์นี่นะฮะ เป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของพัดลมแบบนี้นะครับ เขาต้องการให้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ได้อย่างยาวนานนะครับ และที่สำคัญพัดลมมันไม่ได้ต้องการแรงบิดนะฮะ มอเตอร์ brushless มันมีแรงบิดสูงนะครับ แต่รอบการใช้งานเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกับมอเตอร์แปรงถ่านทั่วไป พัดลมเขาเลยออกแบบมาเป็นแบบมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านครับท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ key highlight อยู่ที่ตรงขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ เป็นซ็อกเก็ตแบบ MT นะฮะ พูดง่ายๆว่าท่านที่มีแบตเตอรี่ทรง Makita แบบจีนอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ทรง MT นะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นแบตเตอรี่สามัญประจำบ้านนะ มีทุกบ้านอยู่แล้วล่ะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นสีแดงตามสไตล์ของตัวพัดลมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ และนี่ฮะที่เห็นเลย เขาไม่ได้ปิดรูใดๆมาทั้งสิ้น สามารถเสียบอะแดปเตอร์ใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะ ว่าพอเสียบไปแล้วอ่ะมันมีอาการหอนกว่าการใช้แบตหรือเปล่านะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะฮะแน่นอนเป็นตัวสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ตัวปรับลมนั่นเองฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว nameplate ของเขานะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ JIAPU Voltage ยี่สิบเอ็ด โวลต์ เอ ซี ดี ซี Dual Purpose Fan นั่นเองนะครับ ก็เขาก็บอกมาเรียบร้อยแล้วว่ามันใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นั่นเองครับ ก็ในส่วนนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าดีไซน์นี่ก็เหมือนกับที่ผมเคย Review ไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอื่นๆมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่แบตนะครับ วัดแรงดันลมดูนะฮะ แล้วก็ดูไฟ แอล อี ดี ที่เขาให้มาเนี่ยว่าสว่างไหมนะครับ แล้วก็มาลอง test การใช้งานที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ เอ ซี ครับ เอาละครับในส่วนการ test นะฮะผมขออนุญาตใช้เป็นแบต JIAPU แบบ สิบ เซลล์แทนนะครับ เนื่องจากตัวที่ได้มานี่นะ ผมเพิ่งแกะกล่องวันนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จนะ ตามสไตล์ผมนะครับแบตเตอรี่ที่ได้มาใหม่ผมจะยังไม่ใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเอามาวัดไฟดูก่อนว่ามีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็นำไปชาร์จนะฮะให้เต็ม ก็เอามาใช้งานหนึ่ง cycle เต็มๆเลย คือใช้งานให้แบตมัน บี เอ็ม เอส ตัดไปเลยนะครับ แล้วก็เอามาชาร์จให้เต็มอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้แบตจะถนอมได้ดีที่สุดครับ แน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็นสล็อต MT Makita นะฮะตัวนี้สามารถใส่ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ โอเค ใส่ไปแล้วด้านนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟครับ ผมก็ถือว่ามันสว่างดีนะ สว่างแค่ไหนเดี๋ยวผมลองปิดไฟดูก่อนนะ โอเคใช้ได้นะฮะก็ เหมือนเหมือนกับแบรนด์ทั่วไปที่ผมได้ทำการ Review ไปก่อนหน้านี้นะฮะถือว่าสว่างดีเหมือนกันเลยนะครับใช้งานได้ดีเลยนะฮะในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังขาเป็นพิเศษครับในเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะฮะและในส่วนของการก้มเงยนะครับก้มจะได้สุดประมาณนี้นะฮะส่วนเงยนี่จะได้ถึงประมาณนี้เลยนะครับที่เขาเคลมไว้นะฮะก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับในการก้มเงยนะประมาณนี้ฮะอ่ะมาเรื่องของแรงลมครับเบาสุดนะฮะ ผมถือว่าตัวเบาสุดของเขาเนี่ยก็ยังมีเสียงหอนอยู่นิดๆนะฮะมันจะมีเสียงวีดอยู่นิดนึง มันจะเป็นสไตล์ตัววงจรปรับรอบความเร็วแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของที่มากับพัดลมแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ ในส่วนนี้ถ้าอยากให้เงียบเราต้องโมตัววงจรครับ ก็คือซื้อมาใส่ใหม่ที่มันดีขึ้นนะฮะ มันเงียบแน่นอนครับ แต่ในส่วนนี้ผมไม่ติดนะเรื่องเสียงผมเฉยๆมากเลยครับ เพราะว่าต่อให้คุณไปโมวงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ แต่เสียงที่เวลามันพัดผ่านตะแกรงมา มันก็ดังอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปทำมันครับ ใช้แบบนี้สบายใจกว่านะฮะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ และนี้ก็สุดครับความแรงสูงสุดก็เป็นเสียงของเขานะฮะ ก็ในส่วนนี้เรื่องวัดลมเดี๋ยวไว้ที่หลังนะ เดี๋ยวผมขอลองเสียบเป็น เอ ซี adapter ก่อนนะครับ อ่า โดยผมจะทำการถอดแบตออกนะครับ นี่นะไม่มีแบตแล้วนะฮะ ก็ผมก็จะเสียบ เอ ซี adapter ตัวนี้ที่เขาแถมมาเลยนะครับ เสียบให้เห็นกันจะๆกันไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเปิดเบาสุดเสียงมันจะวีดพอกับแบตเตอรี่ไหมนะฮะ สรุปเรื่องเสียงวีดนะครับในระดับความแรงเบาสุดนะเสียงพอกันเหมือนกันครับทีนี้เราลองมาดูลมแล้วกันว่าถ้าครึ่งหนึ่งนะครับมันจะได้เท่าไหร่ส่วนเปิดสุดอะแรงดันตกไหมพัดลมแรงลมตกไหมนะครับ อันนี้คือครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ตกนะ เปิดได้เต็มครับ แล้วเสียงวีดหายด้วย นะเปิดได้เต็มแล้วเสียงวีดหายด้วยนะครับเออเดี๋ยวผมต้องลองกลับไปใส่แบตเตอรี่ดูอีกทีนะว่าเปิดสุดเสียงวีดหายหรือเปล่านะเนี่ยฮะผมถึงบอกว่าในส่วนนี้นะครับอะแดปเตอร์สองแอมป์อ่ะขึ้นไปมันถึงจะเหมาะกับการใช้งานพัดลมพวกนี้นะแล้วก็พัดลมแคลิดี้ก็เหมือนกันครับมันต้องเป็นสองแอมป์ขึ้นไปอะแดปเตอร์นะแต่เขาแถมมาแค่ หนึ่งจุดสาม แอมป์เพราะฉะนั้นมันไม่เพียงพอครับอ่าพอดีผมเห็นใน YouTube ผมนะครับมันมีอยู่เม้นต์หนึ่งที่เขามาเม้นต์นะครับเขาบอกว่าตัว charger มันคือ charger นะครับไม่สามารถมาใช้กับตรงนี้ได้ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับจริงๆแล้วมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับเพราะว่าจะเป็น charger นะครับหรือว่าจะเป็นอะแดปเตอร์มันคือวงจร switching power supply ในรูปแบบเดียวกันแต่ในส่วนนี้เพิ่มเติมคือมีวงจรเทียบแรงดันเพิ่มขึ้นมานะครับเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่นะฮะมันก็จะเทียบแรงดันว่าค่าที่ตั้งควรปล่อยไว้สูงสุดเนี่ยอย่างเช่น ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ แล้วค่อยตัดไฟออกมันจะเป็นประมาณนี้ฮะมันก็จะทำงานร่วมกับ บี เอ็ม เอส ของแบตเตอรี่แต่ในส่วนนี้ถ้าเราเอามาใช้เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟออกมันก็ไม่มีปัญหาครับใช้ได้เหมือนกันนะฮะกระแสมันไม่เพียงพอครับพอเราเวลาไปใช้เกินครึ่งเนี่ยมันถึงตกในคลิปของแคลิดี้นะฮะพัดลมตัวนั้นที่ผม test ไปถ้าลองเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใช้กับพัดลมตัวนั้นปัญหานี้มันก็ไม่เกิดครับมันเกิดที่อะแดปเตอร์ผมเชื่อว่านะฮะล็อตหลังๆเดี๋ยวเขาจะต้องแถมเป็นสองแอมป์อย่างแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ครับในเรื่องของใช้ไฟ เอ ซี นะครับทีนี้ผมขอลองกลับมาดูแบตเตอรี่นิดนึงนะเริ่มสงสัยครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เปิดสูงสุดที่อะแดปเตอร์มันไม่วีดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันดูผมใส่แบตไปแล้วลองเปิดที่ความแรงสูงสุดนะว่าจะวีดไหมนะครับ โอ้หายเหมือนกันนะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเปิดความแรงสูงสุดตรงนี้จะไม่วีดนะครับ วงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม ของทาง JIAPU ตัวนี้นะครับ จะวีดเมื่อเปิดแค่เบาสุดกับแค่ไม่เกินครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเกินครึ่งหนึ่งมาแล้ว สักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ จะไม่วีดแล้วนะ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่วีดเลยครับ เพราะว่าในส่วนนี้มันวีดเพราะว่าตัววงจรนะครับ มันไม่ใช่วงจรที่ออกแบบมาละเอียดพอสมควรนะครับ ถ้าวงจรที่มันออกแบบมาดีและละเอียดนะครับ มีอุปกรณ์ส่วนควบที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะ ตัวรูปคลื่นทรายนะครับ มันจะดีมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเลยทำให้มันไม่หอนนั่นเองครับ ภาษาบ้านๆคือมอเตอร์มันหอนนะ เวลาเราหรี่นะฮะ ประมาณนี้เอง ถ้าสมมติว่าวงจรพวกนี้ไปใช้กับพวกหลอดไส้นะ เราจะเห็นว่าเวลาเราเปิดเบาๆหรือเวลาเราหรี่นะครับ มันจะกระพริบนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาวัดลมกันนะ โดยผมจะวัดที่ความแรง สาม ระดับนะครับ ก็คือเบาสุดตรงกลางนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความแรงนะฮะ โดยผมจะยื่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมวัดแล้วมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ โดยประมาณนะฮะ เราจะมาเริ่มที่ความแรงเบาสุดครับ โอเคครับ ความแรงเบาสุดจะได้ แปดจุดหกสี่ นะครับ ต่อไปเป็นความแรงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเจ็ดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาเล่นกันที่ความแรงสูงสุดครับ ความแรงสูงสุดที่พัดลม JIAPU ตัวนี้ทำได้นะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยประมาณนี้นะฮะ ก็โดยรวมนะฮะ พัดลมอยู่แนวๆนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะ ก็ไม่ได้มีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่มีความเร็วลมฉีกกว่ากันสักเท่าไหร่นะฮะ ออกแบบใบพัดเหมือนกัน ออกแบบตะแกรงเหมือนกัน ออกแบบวงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม คล้ายๆกันนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละรุ่นในแต่ละล็อตนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วลมสูงสุดก็โดยประมาณนี้ครับ ถามว่าเย็นไหม ผมถือว่าเย็นนะครับสำหรับการไปแคมปิ้ง outdoor นั่งชิล นั่งกินบาร์บีคิวในครอบครัวอย่างนี้นะฮะ ผมถือว่าเนี้ยเยี่ยมมากๆนะครับ มีดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ และก็ยังมีไฟส่องสว่างด้วยนะ ผมถือว่าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับ ก็พัดลมตัวนี้นะ ถือว่าอเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้ดี จุดเด่นเลยนะครับ ใช้งานกับแบตเตอรี่ทรง MT ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแบตเตอรี่ทรง MT นะ มันเป็นยาสามัญประจำบ้านอยู่แล้วนะครับ มีกันหมดเกือบทุกคนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ไฟที่เป็นอะแดปเตอร์ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมี เอ ซี อะแดปเตอร์นะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์ที่ไม่ใช่ที่ชาร์จนะครับ จ่ายไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ สอง แอมป์ขึ้นไป หรือว่าจะนำตัวที่ชาร์จตัวนี้ที่เขาแถมมาก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าอันนี้ดีนะที่เขาแถมมาเป็น สอง แอมป์นะ ผมก็ลองแล้วว่ามันใช้งานได้จริงด้วย รอบไม่ตกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะฮะ เยี่ยมมากๆครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่เพียง หก ร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นครับ ส่วนออปชันอื่นๆนะครับ ราคาก็จะเพิ่มตามแบตเตอรี่ที่คุณเลือกนะฮะจำนวนเซลล์จำนวนก้อนจำนวนลูกที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนนี้ถ้าเป็นตัวเปล่าเริ่มต้นที่ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะมาพร้อมกับตัวที่ชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์ สอง แอมป์แบบนี้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ